วันนี้
เอาไปไหนกันเนี่ยมาตั้งเยอะตั้งแยะ
มาล้าง
มาร้านฮีโร่คอฟฟี่
ฮีโร่คอฟฟี่ครับ
เฮ้ยโอ้เคยมายัง
มาแล้ว
เคยมาแล้ว
เคยมาแล้วแต่ ที่ยังไม่เคยดูก็คือห้องสะสมโมเดลไป ทุกคนครับข้างในนะครับเด็กๆทุกคน จะเคยเห็นไหมไม่รู้นะครับต้องมาดูต้องมาดู นี่ข้างใน นี่เลยครับสมัย พ่อนะครับชอบดูนะครับโมกุล
ดราก้อนบอล
นะดราก้อนบอล นะตามหาลูกแก้ว มังกร นี่ครับ
น้องพี่ๆเขารู้จักกันหรือเปล่า
ตัวนี้เลยครับตัวร้ายเลยครับจอมันบูนี่
อ๋อ
รู้จริงรู้จริง
ไหนจะได้อยู่ไหน
พี่รู้จักตัวอะไรบ้าง
โล โลโล
อันนี้ทาโร่ครับตัวทาโร่
รู้จักโคนันไหนอะโคนันอะ
นะทาโร่ไหนคนนั้น
ไม่มีโคนันนะ
โลโล
ไหนโซโล
อะไรนะ
โลโล มันไม่อยากขึ้น
ส่วน
รู้สึก
ไฟอ่ะ
เนี่ย
ไหนอะ
แล้วนี่ไงไฟ
ข้างในนี่เป็นโมเดลนะครับก็จะมีตัว
ห้ามจับห้ามจับเห็นไหมห้ามจับเพราะว่ามันเป็นอันเล็กๆมือเดี๋ยวมันจะพัง
ชี้เฉยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นตัวประหลาด นะเป็นตัว ที่ อันนี้เป็นตัวสัตว์ประหลาดแล้วก็ ส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นโมเดลของซุปเปอร์ฮีโร่นะทั้งบนข้างในนี้นะครับตัวเล็ก้ๆนี่ซุปเปอร์ฮีโร่
อู มันจะเงาเงาหน่อย
ยาเตา
นี่ ดูเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย
ยาเตา
นะครับ อันนี้เจ้าของร้านเขาก็พยายาม นะเก็บสะสมของที่เขารักนะครับมาให้พวกเราดูนะครับแล้วก็เปิด
เขาสร้างด้วยหรือเปล่าเขาทำไปด้วยหรือเปล่าทำไปด้วย
ร้าน ก็เลยเป็นที่มาของร้าน Hero Coffee นะครับ ที่มา
ชอบ
นี่ครับ
แต่ก่อนนี้เขาทำบิ๊กไบค์นะ
เมื่อก่อนเขาทำเกี่ยวกับบิ๊กไบค์แล้วก็เขาก็ทำ
ที่กรุงเทพอ่ะ
อันนี้จะเป็นพวก กลุ่มของ ไอมดเอ็กนะ
แล้วก็มีสัญลักษณ์เตือนด้วยนะคะว่ากล้องวงจรปิดกำลังทำงานนะคะใครจะแอบจิกไปก็ไม่ได้นะคะ นี่ด้านบนโซนด้านบนคือของแน่นมากทุกคนมีเหรียญอะไรเต็ม
ของเยอะครับ
ของเล่นเหรอ
ไปหมดเลย
ของเล่นใช่ไหม
อันนี้แค่มุมเดียวนะอ่ะมาดูมุมนี้กันค่ะ
มาดูมุมนี้ครับทุกคน
นี่ดูด้านบนดิว้าว
ข้างบนนะครับเขาพยายาม นะ
แล้วก็มีซัมมี่
อุ้ยมีจักรยานด้วย
พี่แกเป็นคนแบบ พี่แกเป็นคน
ว้าว
แบบประมาณว่า ชอบสะสมของโมเดลแล้วก็มา จัดมุมจัดอะไรให้กับของโมเดลนี้นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อจะเก็บส่วนนี้ของตัวเองเลยที่เขาชอบ
สร้างของนี้
อันนี้ก็จะมีดาบสมุไร นะดาบสมุไร
ยังขอจับจาบ
ดาบจับมาได้ครับเพราะว่าเขาบอกว่าห้ามจับนะครับ นี่จะเป็นมุดเอ็กนะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ เคยดูไหม ช่องอะไรแต่ก่อนมีช่องอะไร
ไม่เด็กพวกนี้ไม่ได้ดู
ผมไม่เคยดูครับ
ไม่ได้ดู
ทีวีแล้วมั้ง ดูโทรศัพท์
อันนี้อยู่ประมาณอยู่ช่อง9นะแต่ก่อนนะ
โมเดิร์นไนน์ทีวี
บรินายทีวีช่อง9 ส่วน
ตอนเย็นๆนะตอนเย็นแล้วมันก็จะมีตอนเช้า
ตอนเช้าจะเป็นเช้าเสาร์อาทิตย์
แล้วทีวีแมนมีไหม
เนี่ยเช้าเสาร์อาทิตย์ที่จะเล่น
ทีวีแมนอะ
เนี่ย
ใช่เหรอ
เสาร์อาทิตย์ครับ
ทีวีแมนอะ
พวกอาราเล่พวก
นี่ที่สำคัญเลยนี่ผ่านไม่ได้คือนี่เลย
โคนัน
โดราเอมอนตอน
โด ราเอมอน
โดเรมีหรือเปล่าพ่อจะพูดโดเรมีหรือเปล่า
อันนี้ใครคนนี้คือใคร
โด
ใจแอน
ใจแอนนะใจแอนนะ
นี่โดราเอมอน
ของสะสม
ตัวพระเอกชื่ออะไรนะ
โนบิตะ
โดบิตะ
โนบิตะอยู่ป.
แสดงว่าคนนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้หรือเปล่า อันนี้เขาน่าจะทำเองอ่ะ
เฮ้ยโซโลโอ้
อันนี้เดานะ เดาว่าพี่เขาทำเองแน่เลย
แกะอะไรปะ
เนี่ยดูดิ
เพราะโซโลแกะ
งานละเอียดงานเนี้ยบ เนี่ยทุกคน ดูดิ
เฮ้ยอย่าจับ
เจ๋งอ่ะห้ามจับห้ามจับนะคะห้ามสัมผัสอะไรทั้งสิ้นนะคะ นี่ตรงนี้เป็นซุปเปอร์ฮีโร่นะคะ
ฟัง
ว้าวมี อะไรนะ Wonder Woman หรือเปล่าถ้าเรียกผิดก็บอกได้เลยนะคะ
โอ้โอ้
เฮ้ยโซโลเห็นยัง
โซโลสีอะไรบอกด้วย
สีเขียวครับ สีเขียวขวามือครับ
หัวสีเขียวเหรอ
หัวเขียวครับเจ้าหมอ
เนี่ยเหรอ ที่ดาบอยู่เนี่ยเหรอ
ครับ
อมดาบ <laughs> คาบดาบ
นี่ตัวนี้
อันนี้
ชุดละ
ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ย
เด
ที่คางเป็นคางทูมอ่ะ ชื่ออะไรนะ
เดอะมักเดอะฮักครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย
อ๋อ
The Hulk เหรอไม่ใช่
ออส
The Hulk The Hulk
ออสครับ
เอามันคือ The Hulk นึกว่าไอ้ตัวคางทูมอ่ะที่มันเป็นตัวร้ายของในเรื่องอันเนี้ยซุป ฮีโร่อะไรเนี่ย แฟนปะออกไปได้เดี๋ยวของเขาหายอ่านไหนสำรวจสิ ใครจิกอะไรมาเอาไปไว้ที่เดิมนะ
ไดโนเสาร์ เดี๋ยวไม่ได้อยู่ใน
<laughs> ไม่มีใครจิกนะโอเค ไปเชิญ
ไปกัน
นี่ที่สำคัญเลยสมัยพ่อเล่น
นี่ใครมีอันนี้ถือว่าแบบเจ๋งสุดเนาะสมัยก่อนอะ
รถแดดรถแดด เคยเล่นไหมเคยเล่นไหม
คือใครมีอันนี้แบบ
สมัยก่อน รุ่นนี้ไม่ทัน รุ่นนี้ไม่ทันจริงๆรถแดดเนี่ยโอ้โหรุ่นนั้น
ปล่อยเข้ารางเลย
หนูยังไม่เคย
อ๋อเค
คือแบบ
เล่น
เออ
ยอยู่นานไปเจอ
เนี่ย อันเนี้ยถ้าใครมีคือแบบ
คือ
มีตังค์อะ
ของพ่อเนี่ยเก็บไว้ นานมากแล้วก็เอามาให้แผ่นดินเล่นสรุปว่าวันเดียวพัง พ่อเก็บไว้นานมากจนรุ่นเด็กจนถึงรุ่นพ่อ
<laughs>
แผ่นดินเอามาเล่นวันเดียวพัง
อ่า รุ่นลูกรุ่นพ่อถึงรุ่นลูก
เออเล่นลูก เออ คือไม่ได้ทึ่งพ่อเลยครับเก็บของ
<laughs> เราไปดูข้างนอกกัน
อันนี้ สายพังเดียวเลยคนเนี้ย
นี่ข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครเคยดู EP ที่แล้วเราบอกไปแล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นห้องพ่อปิดอันนี้ไว้เถอะเดี๋ยวเด็กเข้าไปดื้อ ไป มีใครจะนำทีมพาไปดู อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะไร น้ำได้หรือยังไปดูน้ำสิครับ น้ำที่นี้ก็อร่อยมากเช่นกันนะคะ คือ คุ้มอ่ะ ไม่เสียดายตังค์ถูกถูกและดีอ่ะ อันนี้มันคือเจ้าตัวอะไรอ่ะ ใครรู้บ้าง ตัวร้ายหรือเปล่า ใช่ไหมมันเป็นตัวร้ายในเรื่อง
ไม่ใช่เป็นตัวภาค2
อ้าวเหรอ
สไปเดอร์แมนภาค2ภาคแรกจะตัวแดงตัวนู้น
ใช่เหรอพ่อ
อันนี้ภาค2 ภาค2มันได้ตัวใหม่มา
เหรอ
จากพี่คนนี้เลย เนี่ยตัวเนี้ยสร้างมาให้กับเนี่ยคนเนี้ยสร้างมาให้กับนี่เลย
เฮ้ยแต่ไอคน
ไอรอนแมนเนี่ย ไอรอนแมน
ไอรอนแมนก็สร้างตัวดำไม่ใช่สร้างอันนี้
ใช่ก็สร้างตัวดำมาตัวนี้ไง
มันคนละเรื่องนะ
อันนี้คือสไปเดอร์แมนไง
ตัวนี้คือสไปเดอร์แมนไอตัวที่ปลอมมาจากสไปเดอร์แมนตัวนู้น ตัวเลียนแบบ ตัวโกง
ไม่ครับตัวนี้สร้างขึ้นมาก่อน
ไม่ไอรอนแมนสร้างอีกไอรอนแมนตัวดำอีก ที่คนตัวสีคนผิวดำอยู่ในไอรอนแมนไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ ไอรอนแมนเนี่ยสร้างสไปเดอร์แมนตัวแรกมันบอกว่าตัวนั้นน่ะมันธรรมดาไปก็เลยสร้างสไปเดอร์แมนตัวดำมาเพิ่มความพลังมากขึ้นกว่านี้
ใช่เหรอ
เอาใช้ เอาเสียงกันครับเสียงกัน
<laughs> ทุกคน มาดู มาเฉลยให้หน่อย
อ่ะ ตัวนี้ นะพระเอกของเรา พลาดไม่ได้คือ บับเบิลบี นะ ถ้าใครอยาก เห็น ขยับได้มีที่เขาค้อนะ
เออเออเออ
ไดโนเสาร์นะครับช่วง
ไดโนเสาร์เขาคอ
นี่แหละจะเปิด season ก็คือเดือนตุลานี่แหละ เพราะว่าเขาปิดไปแล้วช่วง high season
High season high season ตอนนี้มัน low season เดี๋ยวถ้าช่วง high season ตั้งแต่ตุลาเป็นต้นไปอะค่ะ เขาก็จะอาจจะมี ทุกเสาร์หรือไงนี่แหละ เคยไปถามเขาอยู่หรือก็ช่วงเทศกาลที่แบบว่าวันหยุดยาวอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมี นี่แอบมาดูข้างๆร้านพี่เติ้ลบอกว่าทำไมอะร้านพังอะเขาไม่ซ่อมร้านสักทีเลยพี่เติ้ลว่า ก็งงว่าอะไรอะไรอะไรของพี่เติ้ลเนี่ยกำแพงเหนือฮักทะลุกำแพงไม่ซ่อมร้านสักที พี่เติ้ลบอกเนี่ยดูแม่ชอบมุมนี้ที่สุด มุมเนี้ยเท่มาก เก๋ไก่มากดูดิทะลุออกมาหมดเลยทุกส่วน
อันนี้ทำมาจากปูนน่าจะเป็นปูนเบา
ปูนปลาสเตอร์หรือเปล่า ไม่น่าไม่รู้
ฮัลโหลฮัลโหลสั่งพิซซ่าเอ้ยไม่ใช่
อันนี้หน้าร้านนะคะ
อันนี้ อันนี้ก็ อยู่ในหนังเรื่องอะไรนะจำไม่ได้
<laughs> มันก็มีหลายอันนะไม่ใช่มีแค่อันนี้อันเดียวอันนี้เธอฮักตัวสีแดง
พยายาม ข้างหน้านะเป็นบรรยากาศของหน้าร้านนะครับ ธนศรีพิชาภพ ร้าน HeroesCoffee นะ
สปีดวิว
ตัวนี้มาใหม่ ตอนแรกยังไม่มีเนาะ ตอนแรกยังไม่มีตัวนี้
ไม่ใหม่แล้วนานแล้วแหละ
ไม่ตอนช่วงเรามาแรกยังไม่มี
ใช่
เรามาตั้งแต่ ร้านเปิดแรก
ตัวดำอ่ะตัวดำตอนแรกก็ไม่มีปะ
ๆยังไม่มี
นี่โนบิตะก็เพิ่งมา มีอีกมีอีกมีอีกทุกคนมีอีก เนี่ยดูดิ ใครที่เพิ่งมาดู EP นี้นะคะไปดู EP แรกของเรานะ นี่ โอ้ ห้อยของจริงด้วยนะ เก๋กูดมากอะทุกคน อันนี้เขาเรียกว่ามด เอ็กเหรอ
ใช่มดเอ็ก
มดเขียว เดี๋ยวเราต้องกลับไปดูเรื่องอันนี้ใหม่ละเพราะว่าเราทะเลาะกันกับพ่อ <laughs> เราต้องกลับไปดูเรื่องนี้ใหม่ละถ้าเราแพ้เราก็จะยอมนะ <laughs> เฮ้ยอันนี้ตัวนี้ก็มาใหม่อ่ะทุกคนตัวน้ำเงินเนี่ย ตัวน้ำเงินนี้ก็มาใหม่
เฮ้ยไม่ใช่ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องน้องแผ่นดินน้อง แผ่นดินนักปั่นด้วยเนาะ
ช่วงนี้เราโดนมรสุมเยอะมาก
ก็เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะ
โดนปิดช่องไลฟ์นะคะ
กดติดตามเยอะๆแล้วก็เข้ามาดูคลิปของเราเยอะนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปโปรโมทน้ำให้เขาด้วยดีกว่า
โอเค
เข้าไปดู
ไปดูน้ำกัน โอ้โหนี่เลยครับ นี่ครับบรรยากาศในร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ โอ้โหได้น้ำแล้วอันนี้ผมไปก้องกินเลยครับรอเลยครับ ไม่ต้องรอครับกินเลย
เอาพี่กองรออ่ะ ทำไมหรือว่าพี่เขาสั่งให้รอใช่ไหม พี่เขาสั่งให้รอหรือเปล่า ใช่ไหมพี่สอง
เอาลองนี่
จิ้ม เออ
อ่ะอันนี้มาดูของพ่อ
แล้วก็ตักอันนี้ขึ้นมาได้ด้วย
ของพ่อครับสตรอเบอรี่โยเกิร์ต
แก้วใหญ่มาก
รอบที่แล้วโยเกิร์ตหมด แต่รอบนี้ได้กินนะครับ
โอริโอปั่น
ยังไง
อร่อยกลมกล่อม
ดูตัดภาพไปที่สองเจ้านี้
รู้ไหมว่า ดูประมาณ2 นาทีตัวจะสั่งได้สุมี่สั่งหมดแล้ว
อ๋อดูคือหาเมนูไม่รู้จะเอาอะไร
หาเมนูอยู่
เพราะว่านานๆจะพามาค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของพวกเขา ดีใจมาก
ชาชีสเพิ่มไข่มุกด้วยใช่ไหมคะ
ไม่เพิ่มครับ
ไม่เพิ่มค่ะ อันนี้ระวังนะลูก เบาๆค่อยๆกินค่อยๆกิน บอกราคาด้วยราคาเท่าไหร่พอรู้ปะ
มันไม่ขึ้นนะ
อันนี้ ลืม
<laughs>
45
มันไม่ขึ้น
45
นี่ไงราคานี่ไปราคานะครับ
อันนี้ อ๋อนี่ไงราคา เนี่ยทุกคนราคาที่ทุกคนจับต้องได้ อากินทุกวันยังได้เลยค่ะ ราคาดีมาก รสชาติอร่อยมากด้วย เราเคยไปกินชาชีส ที่ตลาด มันไม่ใช่อ่ะ <laughs> มันไม่ใช่เลยอ่ะ ร้านนี้ชาชีสนัวมากนะคะทุกคน แม่แบบ ติดใจเมนูเดิม
หยุดแล้ว
ชาชีสราคาไหน 35แล้วปอเล่อะไรคะชาไทยชีสอ่ะ เดี๋ยวรอดูชาชีสของแม่ เนี่ยสองคนนี้ฟินเลยครับ ฟินครับ อันนี้ ลองหลับตาดูว่าตัวเองอยู่ในโรงหนังเบาะเก้าอี้โรงหนังเลยนะ นี่ดู ชาชีสได้แล้วค่ะทุกคนนี่เลย ชีสข้างบนจุกๆไปเลย นี่ชาชีส จะลองชิมชาชีสรสเดิมหรือเปล่า กินกับพี่ไอรอนแมน นัวมากทุกคน เด็ดมากมาลองกันนะ ถ้าใครแบบผิดหวังกับชาชีสร้านอื่นต้องมาลองร้านนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็เฮ้ยเมื่อกี้เท่าไหร่นะคะเมื่อกี้เท่าไหร่นะคะ225 บาท1แก้ว2แก้ว3แก้ว4แก้ว5แก้ว6แก้ว225 บาทมีที่ไหนทุกคน มากัน ร้านนี้นะคะ HeroesCoffee เพชรบูรณ์คลิปนี้นะคะจะสำเร็จไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่มีสถานที่ดีๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปขอบคุณกัน ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอสัก2-3 ปี
<laughs> นี่คุณยายนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย